งสลัด
ป้าไก่
เฮ้ย
อุ้ย
ว่าไงไอ้ช็อป
โอ้โหนี่ป้าเห็นรดน้ำต้นไม้ก็ แต่งตัวอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วนี่ร้องเพลงเป็นสวัยรุ่นเลย ป้ารู้ไหมคนเรามันแก่แล้วแก่เลยนะอย่างป้านะแก่แล้วก็ไม่เจียม <laughs> แก่ไม่ใช่ส่วนแก่
ไอ้ช็อป ไอ้ปากหมาไอ้ปากปีจอดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยป้าป้าป้า
ไอ้ มานี่เดี๋ยวนี้เลย
ป้า
ไอ้ช็อป
ทันเทินป้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะมาให้จับฉันดีๆนะไอ้เด็กบ้าเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วไอ้ช็อป่
ป้าไก
ไอ้เด็กบ้า
ป้าไก่คะ
อ้าวมิว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอารถมารับนะคะป้าไก่นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะป้า
โอ๊ย เอารถยนต์มารับป้าเลยนะมิวนะ
ป้ารอก่อนนะคะ
โอ๊ยช็อปไอ้เด็กบ้านี่โอ๊ย โอ๊ย
ป้าไก่
มาแล้วเหรอ
รถมาแล้วจ้า
มิวมิวรถเข็นมารับป้าเลยเหรอเนี่ย
อ้าวก็ป้าเดินไม่ไหวแล้วไม่ใช่เหรอคะก็
เอ้
คันนี้แหละ
ย ป้าเดินเองได้ไม่ใช่คนพิการซะหน่อยจะได้เอารถเข็นมารับกันเนี่ยโอ้ยคิดได้ยังไงเนี่ยโอ้
แหมแหมแหม น้องมิวเอารถเข็นมารับป้าแกก็ถูกแล้วเกิดแกเดินไปขาแข้งหักขึ้นมาทำยังไงนะ รุ่นนี้นี่อะไรไม่มีขายแล้วนะ
ไอ้ชับ
เฮ้ยเฮ้ยมีแรงแล้วมีแรงแล้ว
ไอ้ชับไอ้ชับไอ้เด็กเป็ดมานี่เลยนะเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ้าวป้าไก่โอ้โห วันนี้ลมพัดลมโพยังไงให้มาเดินตลาดแบบนี้เนี่ย
ลมเพ
เอาเหรอ ปกติเห็นป้าเดินแต่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ป้าผมบอกจริงนะป้ามาเดินตลาดแบบนี้ถูกแล้ว
แล้วมาคนอย่างฉันเดินตลาดไม่ได้ไงไอ้ช็อป
เดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยแต่งตัวเฟี้ยมไงเนี่ยไอ้จ๋าแกดูป้าบ้างสิแต่งตัวให้มันแบบ ไม่ดูสังขารตัวเองอะ <laughs> แต่งตัว แก่จนจะลงลงอยู่แล้วป้าแต่งตัวอะไรเนี่ยจ๋าดูให้เป็นแบบอย่างบ้างนะ
ไอ้ไอ้ช็อปไอ้หน้าลิง โหเจอหน้ากันนี่ปากไม่มีหูรูดตลอดเลยนะ
โอ้ยป้าผมว่าป้านะไปแต่งตัวมาใหม่เหอะแกแต่งอย่างเงี้ยแยกไม่ออกเลยใครป้าใครเด็กเนี่ย
ไอ้ช็อป อ๋อ
เฮ้ยป้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้าป้าเป็นไรไหมครับป้าเฮ้ย
นี่ช็อปช็อป
อุ้ยอุ้ยป้าไปนั่งพักก่อนป้า ป้าไก่อุ้ยนั่งก่อนป้า
ช็อป เล่นจนได้เรื่องเนี่ยแกเนี่ย
จ๋าช่วยแกฉันช่วยฉันด้วยดิ
โอ๊ย
ป้าไก่
ป้าไก่
เป็นไรไหมป้า
ป้าไก่คะ
เอา
ขอบใจนะที่อุตส่าห์อุ้มป้ามานั่งตรงเนี้ยกำลังเมื่อยเลยช็อป
นี่ป้าหลอกฉันเหรอ
เออเด้
โอ้โห
ปากดีนะป้าจ๋าไปร้านทำเล็บดีกว่า
อุตส่าห์เป็นห่วง
ขอบใจนะ
ช็อปนี่ของแกไป หัดเล่นพิเรน
อีหยิบป้าแก่ป้าไก่เอ้ย
อ้าวว่าไงลูกมิ้ว
นี่ค่ะป้าไก่แม่ทำกับข้าวมาแล้วก็ให้เอามาฝากป้าไก่ค่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลยฝากขอบใจแม่ด้วยนะ
อืมป้าไก่นี่แต่งตัววัยรุ่นมากเลยนะคะเนี่ย
มิ้วคนเราอ่ะแก่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวแก่นี่แก่แล้วก็ยังมีใจเป็นวัยรุ่นได้เหมือนป้านี่ไง
อืมอย่างนี้แสดงว่า วาย ทู เค จะชัดเลยค่ะป้าไก่ป้าไก่นี่อยู่ตนรุ่นนั้นเลยหรือเปล่าคะ
เอา วาย ทู เค อ่ะรุ่นป้าเลยนะมิวมิวอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ วาย ทูเค
เอ้า
ไหมล่ะ
มิว มาอยู่นี่นี่เอง มิวมันนั่งทำอะไรบ้านพักคนชราเหรอ
นี่ช็อปอีกปากหมาแกมาทำอะไรบ้านฉัน
ไม่อยากจะมานักหรอกแล้วเมื่อกี้ได้ยินอะไรอะไร วาย ทู เค มันคือ วาย ทู แก่หรือ วาย ทู ไก่ล่ะจ๊ะ
ตบปากซะดีไหมเนี่ยอืมแก รู้จักสัญลักษณ์ของ วาย ทู เค ไหมยะ ไม่รู้เลยสิ
คืออะไรอ่ะ
ใครแก่กันแน่วะเขาทำอย่างนี้เว้ย เนี่ย เนี่ย
มิวเราไปดูหนังกันไหมชอบอะอยากไปดูหนังกับมิวมากเลยนะ
ดูเรื่องอะไรกันหนอ
ไปสิ
นั้นน่ะจะไปดู Guardian of the Galaxy แต่อย่างป้าจะรู้ไปทำไมหรอ <laughs> ป้าดูไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ ไอ้ Guardian of the Galaxy อ่ะที่พระเอกมันชื่อควิลควิลปีเตอร์ควิลอะไรนั่นน่ะเหรอแล้วภาคก่อนน่ะแฟนมันชื่อกามาล่าตายใช่ไหมล่ะแต่ภาคเนี้ยจะรู้เลยนะกามาล่าไม่ได้ตายแล้วก็กลับมาแล้วอะไรนะทำภารกิจไปช่วยล็อกเก็ตล็อกเก็ตถูกจับตัวไปนะมิวแล้วในที่สุดนะล็อกเก็ตอ่ะก็เป็นผู้นำชุมชน
พอพอพอแล้วป้ารู้ได้ยังไงเนี่ย
นี่เว้ยป้าไปดูมาเมื่อเช้านี้
โห
ไอ้ช็อปอืม
อืมงั้นมิวไม่ไปดูแล้วนะช็อป ฟังมาหมดแหละ
อ้าว
แล้วก็เดี๋ยวมิวกลับก่อนเลยละกันลานะคะป้าไก่
มิวเดี๋ยวก่อนสิมิว
โดนผู้หญิงชิ่ง
นี่ อย่าป้าแก่ป้าไก่ นี่ป้ามาขัดขวางความรักฉันทำไมเนี่ย
ช่วยไม่ได้ ไปออกไปจากบ้านฉันเลย
มานี่เลยไม่ต้องกิน
ไอ้ไอ้ไอ้ช็อปไอ้ไอ้ไอ้ด่าว่าไงดีนะเด็กนี่
ป้าไก่จ้าป้าไก่จ๋ากาแฟที่ฝากซื้อได้แล้วจ้าป้าไก่ป้าไก่
ไหนอะกาแฟฉัน
นี่ไงคะกาแฟถุงลดโลกร้อนรับไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจ๋าที่ฉันฝากซื้ออะมันสตาร์บัค วัยรุ่นอย่างฉันเนี่ยก็ต้องกินกาแฟวัยรุ่นสตาร์บัคอะรู้จักป่ะสตาร์บัคอะ
แสดงว่านี้มันไม่วัยรุ่นเหรอ
นี่ป้ากายมาแล้วฉันไม่ได้ผ่านสตาร์บัคนะผ่านแค่เมซอนฉันแวะเติมน้ำมันฉันก็เลยซื้อมาให้อ่ะ
อ้าวคิว โอ้ยขอบใจนะคิวอ
นี่จ้ะ
เมซอนก็ได้วัยรุ่นเหมือนกันอือหือจ๋าแกจำไว้นะว่าป้าชอบกินกาแฟที่วัยรุ่นเขานั่งกินกันน่ะ แต่อันที่จริงอ่ะกาแฟถุงอ่ะป้าก็กินได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ขอกาแฟวัยรุ่นนะวันหลังแกจำไว้ด้วยนะขอบใจนะคิว
จ้างั้นฉันไปก่อนนะ
ขอบใจลูกขอบใจแกเอากลับไปกินเลย เอากลับไปกินเลย
คิวท็อป เนี่ยตอนเนี้ยป้าไก่อ่ะชักจะเอาหนักแล้วนะฉันซื้อกาแฟถุงไปให้เนี่ยบอกว่ากินไม่ได้ต้องกินสตาร์บัคต้องกินอเมซอน
จริงนางอะฝากฉันไป ฝากก็อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ช็อปแกคิดเหมือนพวกฉันไหม
แกเพิ่งรู้กันเหรอว่าป้าไก่แก ทำตัวไม่แก่ <laughs> แต่แกแก่แล้วนะแต่จริงๆก็แต่งตัววัยรุ่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกทำไปทำไมอะ
อืม
นี่มานั่งทำอะไรกันที่เนี่ยพวกแก
กินไอติม
แต่ป้าจะไปไหนแต่งตัวซะ วัยรุ่นอีกแล้ว
ฉันก็จะไปสยามไง
สยาม
อืม
เดี๋ยวโอสยามทำสำเพ็งอ่ะป้า
ว่าไป
แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างงี้นะอย่างป้าน่าจะเข้าวัดทำบุญบ้างนะ อีกนิดนึงอ่ะก็จะเข้าโรงอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยแรงเกิน
ไอ้ช็อป ไอ้ปากปีจอเจอกันนี่พูดจาดีๆไม่ได้บ้างเลยไงฮะ วันนี้ฉันนัดเพื่อนแถวสยามฉันก็ต้องแต่งตัวให้มันเป็นวัยรุ่นหน่อยสิแถวนั้นน่ะ มันย่านเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันน่ะแก่ไม่เหมือนแกเลยช็อป แต่งตัวเหมือนลุงข้างบ้านแหมแล้วบอกเป็นวัยรุ่นไอ้เฒ่า
ป้าไก่
ว่ากันไม่ดูตัวเลขเลยนะ
ป้าไก่ป้าไก่นี่แต่งตัวสวยดูเด็กกว่าหนูนะเนี่ย
นี่มันวัยรุ่นตอนปลายชัดๆชิ
ค่อยๆเดินนะป้าระวังสะดุดล้ม
เอ้ามิวมาแล้วเหรอไปเราไปกันเลยไหม
เดี๋ยวก่อนช็อป
มีอะไรหรือเปล่ามิว
มิวว่าเราเลิกกันเถอะ
ฮะ เลิกกันเหรอ ทำไมมิวพูดแบบนี้อ่ะชอบผิดอะไรอ่ะมิว
มิวโดนเพื่อนล้อตลอดเลยอะหาว่ามีแฟนหรือมีพ่อเพิ่มกันแน่ช็อปนะแต่งตัวก็เชยวันๆไม่ไปไหนชวนมิวไปก็ไปแต่งานวัดอะมิวไม่เอาแล้วมิวเบื่อ มิวว่ามิวไปหาแฟนใหม่ดีกว่า
มิว ทำไมมิวทำแบบนี้อ่ะ ชอบก็แค่แต่งตัวไม่ดีชอบเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้
เอ้าอามมาแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับพ่อ
ไปก่อนนะ
เจ็บ เจ็บหัวใจ เจ็บ เจ็บหัวใจ
ช็อป ช็อปเป็นไรอ่ะเป็นโรคหัวใจหรอ
ไม่ใช่แล้วป้า ป้าผมโดนมิวบอกเลิกอ่ะ แล้วที่มันเจ็บกว่านั้นนะป้า แฟนใหม่มันอะมันมาเรียกผมว่าพ่ออะมันบอกว่าผมแต่งตัวเหมือนพ่อผมผิดตรงไหนอะป้า
เรียกว่าพ่อน้อยไปเรียกแกว่าปู่ยังจะดีกว่าอีก
ป้า ป้าต้องปลอบผมสิ
ช็อป ป้าจะบอกอะไรให้นะ ที่มิวอ่ะมันเลิกกับแกเพราะมันบอกว่าแกแต่งตัวเชยแกก็หัดแต่งตัวให้มันดูเป็นวัยรุ่นกับเขาหน่อยสิไม่ใช่แต่งตัวเหมือนเด็กวัดแบบนี้ โอ้ยไม่สมกับหน้าตาเลย แกเชื่อป้าแกลองเปลี่ยนแปลงตัวเองลองมาแต่งตัวเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะเดี๋ยวนี้เขาฮิตวัยรุ่น วาย ทู เค อ่ะ วาย ทู เค อ่ะ
จริงเหรอป้าแล้ว ผมต้องทำไงอะ
อยากรู้ใช่ไหม ตามป้ามานี่มา มานี่
ไม่เอาเหมือนพ่อนะผมเจ็บ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิช็อปเขาถึงจะเรียกว่าวัยรุ่น
โอ้โหจริงป้าฉันอะรู้สึกว่าเด็กลงไปเป็นสิบปีเลยนะดูดาวบนตาฉันสิ
นั้นถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างนี้เราต้องไปสยาม
โอ้ย let's go
ใช่
คุณอะ หอมชื่นใจ
พี่บัว พี่บัว ฉันขอเงินหน่อยสิฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนนะพี่บัวนะ
นี่คิวเมื่อไหร่จะเลิกแต่งตัวแบบนี้แล้วทำตัวตุ้งติงสักทีฮะหาเมียมาช่วยพี่ทางบ้านได้แล้วบ้านเราก็จะถูกยึดอยู่แล้วเนี่ย
พี่บัวพี่ก็รู้อะว่าฉันน่ะไม่ได้ชอบผู้หญิงทำไมต้องบังคับกันด้วยอะ
ไม่รู้แหละพี่ไม่มีเงินให้หรอกนะ
โอ๊ยฉันไม่ง้อพี่ก็ได้เงินก็ไม่ให้จะไปให้ผู้ชายเลี้ยงดีกว่าเฮ้ยรำคาญ
ไอ้น้องคนนี้นี่
มามาเอาอะไรพี่บัว
แหนมจ้า
หนึ่ง แหนมหนึ่ง
น้องอาย คนนั้นเขาเป็นใครอ่ะดูสิใส่ทองเบิ่มเทิมเลย
อ๋อพี่บัวพี่บัวถามถูกคนแล้วน้องอายเนี่ยรู้จักทุกคนในหมู่บ้านเราเขาชื่อคุณโมเป็นหลานป้าน้อยอยู่ท้ายซอยนี่เองที่สำคัญนะผัวเขาเพิ่งเสียพี่บัวเห็นทองไหมทองเส้นเบลเลอร์ฉันว่าต้องได้เงินมาเยอะแน่นอนที่สำคัญนะสายตาเขาเนี่ยแพรวพราวมองหาแต่ผู้ชายฉันว่านะเขาอยากมีผัวใหม่เร็วๆนี่แหละที่สำคัญนะคุณโมอ่ะชอบกินเด็ก
ชอบกินเด็ก
แบบอ้อๆสองอันนะพี่
อ๋อเอานี่ด้วยจ้ะ
จ้า
ฮะพี่บัวพี่พูดว่าอะไรนะพี่จะให้ฉันแต่งชายไปหลอกผู้หญิงงั้นเหรอเฮ้ยขยะแขยงฉันไม่เอาด้วยหรอกเอ้ย
นี่คิวฟังพี่นะ หลับหูหลับตาทำไปเถอะพี่ได้ยินมาว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาชอบเด็กอย่างน้อยนะเขาหลงรักแกขึ้นมาแกจะได้เอาสมบัติมาไงที่นาและบ้านเราจะได้ไม่ต้องโดนยึด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คิวจะได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวไงค่อยเอาเงินนั้นอะมาทำศัลยกรรม ดีไหม
เออแต่พี่บัว ฉันไม่รู้เลยอะว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าเพราะฉันอะยังไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนอะฉันไม่มั่นใจเลยอะ
พี่เชื่อในตัวน้องสาวพี่อยู่แล้วต้องทำได้สิ
ได้เลยน้องกีกี้
เก่งมาก
จี โอ้ยนานจังเลยอ่ะโอ้ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออฉันไม่เป็นไรมากค่ะ
แล้ว คุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะพี่บัว
สวัสดีค่ะน้องโมเนี่ยสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่บัวเอ่อพอดีว่าเห็นคิวเขาชอบพูดถึงพี่บัวอยู่บ่อยๆนะคะ ดีใจจังเลยนะคะที่พี่บัวเนี่ยชวนน้องโมมาทานข้าวด้วย
จ้า
เอ่อวันนี้เมนูอะไรเหรอคะ
อันนี้จะเป็นน้ำพริกเข็มทองจ้ะอร่อยมากเลยนะลองชิมดูสิ
น่ากินมากเลยอะค่ะ
ลองชิมดูสิจ๊ะคิวป้อนคุณโมเขาสิ
ได้สิครับอืม นี่นะครับค่อยๆทานนะครับ
อร่อยมากเลยอะค่ะพี่คิว ยิ่งพี่คิวป้อนโมเนี่ยยิ่งอร่อยกว่าเดิมอีกอะค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย
น้องโมเนี่ยดูรักคิวมากเลยนะจ๊ะเนี่ยรักอย่างเดียวไม่พอหรอกต้องรีบเอาสินสอดมาขอคิวนะ
จริงเหรอคะอุ้ยงั้นพรุ่งนี้เลยดีไหมคะ
เออวันนี้เลยก็ได้จ้ะ กินก่อนจ้ะกินก่อนอะ
พี่สาวคิวนี่ตลกดีจังเลยนะคะ คิว
ทานเยอะๆนะครับน้องโม
คิวที่พี่บัวเขาพูดเมื่อกี้เนี่ยก็ถูกนะ มาว่าเรามาแต่งงานกันดีกว่านะ
<laughs> โมครับ คิวเนี่ยไม่ได้รังเกียจโมนะแต่ว่า คิวขอคิดดูก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะอย่าคิดนานนะคะ
ได้เลยครับ
งั้นกลับก่อนนะคะเบบีบ๊ายบายค่ะ
เจอกันครับเบบีขับรถดีๆนะครับ พี่บัว พี่บัว พี่บัว
อุ้ย อุ้ย อะไรของแกเนี่ย
พี่บัวรู้ไหมว่ายายโมมาขอฉันแต่งงานด้วยไอ้
จริงเหรอแก
อุ้ยฟ้าผ่าฉันก็พอดีอุ้ยแยก
นี่คิวแกอะหลับหูหลับตาเข้าไปก่อน ได้สมบัติได้เงินมาเมื่อไหร่อะแกค่อยเลิก
โอ้ยแต่พี่บัวฉันน่ะไม่ได้ชอบผู้หญิงนะฉันขยะแขยงอะ
นี่แกจำไว้เลยนะว่าแกอยากเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอถ้าได้เงินมาแกจะไปศัลยกรรมอะไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ดีนะพี่บัวฉันยอมจ้า
อืมทำต่อเลย
เอ้า โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยตายตายตายเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง ทาลิปสักหน่อย อ่า
คิว
อ๋ออ๋อ อ๋อ
คุณเป็นใครเนี่ยฮะ
อ๋อฉันชื่อคิงค่ะ <laughs> เป็นน้องสาวฝาแฝดของคิวนะคะ
คิวไม่เคยเห็นบอกฉันเลยนะคะว่ามีน้องสาวฝาแฝดด้วยอ่ะ
คิวคิงคิวคิงคิวคิง
คิวนี่เลิกแต่งหน้าทาปากแล้วนะเดี๋ยวโมเขามารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงจะทำยังไงฮะ
ไม่ได้พูดสาวอะ
ปัง
นี่ พวกแกสองคนหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่มันอะไรเนี่ย
พวกแกสองคนทำแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วแบบไหนล่ะฮะ
พอดีว่าพวกฉันสองคนมีความจำเป็นจริงๆนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
บ้านก็จะถูกยึดที่นาก็จะถูกยึดอีกอะจ้าฉันไม่ได้ตั้งใจ
จำเป็นแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ควรจะมาหลอกฉันไหมอะรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเสียใจแค่ไหนอะฮะ
คือใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
ไหนๆเรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันเองก็ มีเรื่องอยากจะบอกพวกคุณสองคนเหมือนกัน คือฉัน ฉันเป็นผู้ชายแล้วแล้วฉันเนี่ยก็แปลงเพศมาแล้วด้วย
ผู้ชายเหรอ
เออแต่ว่า ไม่ต้องตกใจหรอกนะ ตอนแรกฉันเองก็ไม่กล้าบอกความจริงอะ แต่จริงๆฉันก็รู้มาตั้งนานแล้วนะว่าคิวเนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย
นี่คุณรู้อยู่แล้วแล้วคุณจะมาคบกับฉันทำไมล่ะเอ้ยขนลุกหมดแล้วอะ
ก็ครั้งแรกเนี่ยฉันก็คิดว่าคิวเนี่ย จะกลับตัวไปเป็นผู้ชายนะสิ แต่ก็ ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าไหนๆเนี่ยคิวเองก็เป็นคนดีเราก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่ใช่หรอ
เอ้ยเพื่อนสาวอ่ะ
อ่าใช่เป็นเพื่อนกันนะ งั้น สถานการณ์ที่บ้านของพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยเองงั้นฉันจะปล่อยเงินกู้ให้พวกคุณสองคนแล้วฉันเนี่ยจะคิดดอกถูกๆเลยโอเคไหม
เอ้ยพี่บัวเรารอดแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะน้องหมอคนสวย ทั้งสวยและใจดีอีกนะเนี่ย
จริงเฮ้ยละมุนนีสุดๆเลยตั้งแต่หัว อกตรุดตา
เนี่ยถ้าไม่บอกนี่ดูไม่ออกเลยนะว่า ศัลยกรรมมา
จริงนี่ทำมาเท่าไหร่อะนมอะฉันอยากมีนมแบบ อย่างนี้กับเขาบ้างค่ะ
งั้นถ้าเกิดว่าเราไปแปลงหน้าแปลงโฉมสวยๆแล้วเนี่ย เราไปหาเด็กอ่อๆเลี้ยงกันดีไหมจ๊ะ
ถูกต้องพูดจาถูกต้องอ่ะ
ถูกต้อง